เคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขออภัยนะครับสำหรับเสียงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในวันนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense ครับเราจะมาแจกโค้ดนะครับผมแล้วก็อธิบายนะครับผมสรุปนะครับอัปเดตใหม่นะครับที่เป็นเรียกได้ว่าอัปเดตใหญ่ที่สุดนะครับในปี 2024 นะครับเพราะว่าจริงๆมันแค่ต้นปีมันก็เลยเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันเพราะมีตัวละครโคตรเยอะครับแล้วก็เป็นช่วงที่สามารถเปิดกล่องของขวัญได้แล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้นะครับรบกวนนะครับเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ดูโค้ดกันได้เลยครับว่าโค้ดอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นจะไปดูโค้ดนะครับเราต้องมาดูว่ากล่องเปิดได้ยังนะครับเดี๋ยวจะมีคนถามพี่กล่องเปิดได้ยัง เปิดก็ให้ดูเลยเปิดให้ดูเลย เปิดได้แล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้กล่องเปิดได้แล้วนะครับกล่อง C ผมมีอะไรดูดิ ว้าวเป็นลูฟี่ Evil Form นะครับก็เป็นร่าง5ดาวเหรอเกียร์ Evil โอเคเกียร์ Evil มากล่อง B ดิ ปุ้ม เป็นโอ้โหเป็น skin หรือเปล่าไม่รู้นะครับเหมือนจะเป็น skin ไหม อ๋อโอเค skin จริงๆด้วยนะครับ นี่ก็ skin โอเค คราวนี้เรามาดูโค้ดกันครับสำหรับโค้ดนะครับผมโค้ดนี้นะครับเราจะได้200 Stardust นะครับแล้วก็ 7,500 gem นะครับเราต้อง on นะครับ10 นาทีนะครับเลเวล40 ขึ้นไปนะครับ โค้ดก็คืออันนี้ครับซึ่งผมยังใส่ไม่ได้นะครับทุกคนผมเหลืออีก8 นาทีนะครับโค้ดนี้นะทุกคน อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ ใส่กันไปนะฮะนี่โค้ดนี้คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผมอัปเดตกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับอย่างแรกครับโค้ดใหม่ครับผมอย่าง2นะครับผมทัวร์นาเมนต์นะครับผมตอนนี้เพิ่มมาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรมันจะเริ่มทัวร์นาเมนต์มันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะเริ่มทุกๆวันอาทิตย์นะครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยมันคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้เรื่องทัวร์นาเมนต์โหมดนะครับต่อมาคือเพลงล็อบบี้ใหม่เนี่ยผมไม่เปิดแน่นอนครับเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ตัวของ Exotic Coin นะครับผม Coin เนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าได้จากอะไรนะไอ้ Exotic เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องไอ้พวกนี้มันให้หมดก่อนผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในนี้หรือเปล่าไอ้ตัว Exotic Coin เพราะว่ามันเหมือนกับปีที่แล้วครับหรือมันอยู่ที่ไหนใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับอันนี้ผมเปิดกล่อง A อยู่นะครับมีคนให้กล่อง A ผมเยอะมาก อันนี้เสียงผมเพิ่งตื่นแล้วทุกคนโอ้โหมีแต่ตัวคริสต์มาสว่ะ โอ้โห จริงได้แต่ Snowman V อันนี้รู้สึกมันจะเป็น EXP ได้แล้วก็ Evo ได้หรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะหมดแล้วนะครับต่อมาเป็นอันนี้ อะไรอ่ะ JFCO แล้วก็เป็น โกโจ โกโจ มิคาซะ คูเลอร์โอเค ร่างขนมปังอันนี้น่าสนใจ โอเคอุ้ยเดี๋ยวนี้มัน skin มันสวยๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ว้าวคูเลอร์ผม มีกระสะมันต้องมี rare ดิ ผมได้ซ้ำหมดเลยเนี่ยหมดเลยครับทุกคน อ่ะหมดเลยน่าจะเป็นกล่องอันนี้ เปิดได้แล้วปะ ว้าวมาแล้ว โอเคกล่องนี้ผมเปิดได้แล้วนะครับแต่ว่าเหลืออีก2กล่องนะทุกคนมันจะมีกล่องเคส2023 1 กับ 2 นะครับแต่ว่าผมไม่มีนะทุกคนก็เลยขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันแต่จริงๆคือมันอัปเดตสามารถเปิดได้แล้วนะครับทุกคนครับไอ blue exotic coin เนี่ยผมไม่รู้ blue gem ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับผมแล้วก็ มี top 6 raid นะครับผมก็คือไอ raid ตัวของดราก้อนบอลเนี่ย top 6มันมาใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเป็นอะไรนะครับมีเป็นโซนของตัว category ใหม่มานะครับเพื่อรับ reward ใหม่อันนี้เป็นโหมดใหม่เดี๋ยวพาไปดูนะครับมันอยู่ในโลก2แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่โลกที่1นะครับแล้วก็จะมี6ดาวที่เป็นตัวของอันเนี้ยนะครับโอเคอันนี้มี blessing ผมขออนุญาตเอา blessing ออก อันนี้มี blessing ทุกคน ฮะ blessing อะไรอ่ะ what อะไรก็ไม่รู้ครับผมงงมาก blessing นี้นะฮะต่อมาครับก็คือตัวของ blessing อันไหนนะมาชื่อว่า legendary kill โอ้อันนี้ legendary kill ผมยังไม่มีนะโอ้มีแล้วปะ อ๋อนี่มัน legendary bowling นี่หว่าโอเค legendary kill ผมยังไม่มีฮะก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตัวของ Sorcerer Evil อันเนี้ยมันมาแล้วอ่ะ Killer หรือ Evil น่าจะเป็น Killer ป่ะ โอเค Killer มี Blessing อ่ะ Blessing เป็นไง นี่ ว้าวดาบเลอเลยเหมือนอินุยาชะเลยดาบนี้นี่คือ Blessing ของเขานะครับแต่ว่ารีวิวค่อยว่ากันครับตัวนี้ตอนนี้มาจริงๆนะทุกคนทุกคนจะเห็นผมสแปมคลิปรีวิวโคตรเยอะเพราะว่าตัวละครใหม่มันเยอะมากๆครับทุกคนโอเคมี damage อันนี้มาใหม่นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยหลายๆคนบอก bug แต่ว่ามันเพิ่มมาใหม่นะครับโอเคคราวนี้เรามาดู Banner V Banner Y บ้าง Banner Y มันมีตัวละครใหม่มานะครับอย่างตัวนี้เลยเคฟล่านะครับเราก็จะทำการเปิดเขาเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันมี mechanic ใหม่เว้ยก็คือฟิวชั่น เนี่ยผมได้มาแล้วผมไม่รู้มัน EVO ได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะ EVO ไม่ได้นะเอ้ย EVO ได้ใช้5ตัวโอ้โหตายห่าแล้วกูโอเคครับทุกคนครับขออนุญาตครับ เปิดกันเลยครับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสรุปนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคเคล1ตัวอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคฟล่าปะเคลมันน่าจะเป็นร่างไอ้ซูเปอร์ไซย่าอีกตัวหนึ่งนะครับมันคนละตัวกัน3แล้วฮัลโหลโป๊ะยังไม่มาอีก4ตัวสุดท้ายครับมันจะหมดเวลาแล้วมาเลย3นาที ยังไม่มาโอเคครับมันเต็มเฉยเลย โอ้ my มันชื่อว่าอะไรอะเค ฟาร่าเคฟล่า มันน่าจะอันนี้ อ่ะจับแดกแค่นี้ก่อนผมว่า ผมจะสุ่มมันได้ละ โอเคได้แล้วตอนนี้ผมมีตัวละครนี้5ตัวแล้วทุกคนผมสามารถ EVO มันได้แต่ว่าตัวของไอ้พวกนี้เราต้องไปหามา EVO นะทุกคนซึ่งอันเนี้ยนะครับมันได้จากตัว top 6นะครับทุกคนแล้วก็ตัว Strong Alien เนี่ยผมน่าจะมีแล้วนะครับก็จะเป็นร่างซูเปอร์นะครับพอร่างซูเปอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะฟิวชั่นกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต ยังไม่ spoil เรื่องฟิวชั่นแล้วกันแต่ว่ามันมาใหม่นะครับสำหรับตัวละคร Banner Z นะครับประมาณนี้ Banner เอ้ย Banner Y สิมันตัวละคร Banner Y นะครับอ่ะคราวนี้ Stardust มาใหม่ไหมผมว่าไม่น่ามาใหม่ใช่ไหมโอเคไม่มาใหม่ครับอัปเดตนี้จะเป็นเกี่ยวกับเปิดกล่องอย่างเดียวนะครับตัวเอเลนเยเกอร์เป็นไงบ้าง เอเลนเยเกอร์ก็ยังเก็บไม่ได้นะครับในอัปเดตครั้งที่แล้วบอกว่ามันจะสามารถที่จะใช้เอเลนได้แล้วแต่ว่าก็ยังใช้ไม่ได้ครับทุกคน โอเคในล็อบบี้หนึ่งเนี่ยผมว่านะมันจะมีอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือตัวแรกของอันใหม่นะก็คือ มันน่าจะอยู่ที่เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับวิธีการใช้ตัว Exotic Coin กับ อ๋อนี่ไงอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ทัวร์นาเมนต์ป่ะ require level 40 ขึ้นไปโอเคอันนี้คือทัวร์นาเมนต์นะครับก็คืออย่างที่บอกครับว่าไอ้โหมดเนี้ยนะครับมัน จะ reset นะครับผมทุกๆวันอาทิตย์นะฮะก็คือผมไม่รู้ว่าวันอาทิตย์ของเราเนี่ยน่าจะเป็นวันจันทร์ของเขานะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเราเล่นทัวร์นาเมนต์ได้นะเราจะได้พวกของมาแล้วก็จะมาแลกกันตรงนี้ได้ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังทำอะไรตรงนี้มันไม่ได้มากนะครับทัวร์นาเมนต์แรกนะครับจะเริ่มวันอาทิตย์นี้นะฮะ ก็รอดูติดตามดูวันอาทิตย์นี้ก็คือวันจันทร์ของเรามั้งนะฮะคราวนี้ไอตัวเรามาดูไอตัวที่มันต้องแลกกันก่อนนะครับไอตัวของExotic Coin กับตัวอันนี้ไง โอเค Exotic Coin นะครับอันนี้ยังคงเป็นแบบนี้อยู่โอเคมันมีอะไรน่าจะเหมือนเดิมนะ เฮ้ยไม่เหมือนเดิม นี่ไงผมไม่มีนะครับก็เลยแลกไม่ได้แล้วก็ตัวของไอโหไอนี้ไททันกามนะฮะ แล้วก็ อันนี้ตัวจากเรื่อง ไอ้นี่คิมิโซโนะยายบะแล้วก็นี่โอ้ย ของดีคนเนี้ย น่ารักมากครับโอเคก็ตัวละครนี้จะใช้ตัว Exotic Coin นะครับแล้วก็ Exotic Coin แล้วก็ Blue Gem แล้วก็ Blue Gem ซึ่งมันแรงมากๆนะครับนะฮะโทนี้นะครับใครที่มีเป็นเหมือนเป็น coin เป็นเหรียญนะครับเหรียญทองก็ไปแลกกันได้นะครับสำหรับ2ตัวนี้ใครมีตัว gem ก็มาแลกตัวนี้ได้ซึ่งมัน rate drop มันน้อยมากแล้วคือ ในเกมนี้นะครับมันมีประมาณสัก 1,000 หรือ 3,000 เม็ดเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าตัวละครพวกนี้ rare มากๆคนที่เปิดได้เนี่ยถือว่าโชคดีแบบสุดๆไปเลยนะครับก็เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับในครั้งที่แล้วโอเค ในโลกที่1เนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะไปโลกที่2แล้วกันเพราะว่าโลกที่2ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรใหม่โอเคผมเข้ามาแล้วครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็พูดอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เห็นตัวละครนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าตัวละครที่ add เข้ามาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับวิดีโอนี้มันจะยาวเกินไปถ้าผมทำแบบบอกทุกตัวเลยนะแต่ว่ามันเยอะมากนะครับไม่เห็นภาพก็เดี๋ยวว่ากันนะครับนี่ครับ top 6มาแล้วนะครับซึ่ง top 6เนี่ยนะครับ มันจะได้เป็นต่างหูนะครับหรือว่าต้มหูนะฮะ โปตาร่าที่จะเอามาฟิวชั่นกลายเป็นเคฟูล่านะครับผมหรือว่า ตัวไอตัวเนี้ยนะฮะไอตัวมันชื่อว่าอะไรวะเคฟูล่าถูกแล้วแหละนะฮะแต่ว่าไอตัวนี้ต้องอีโวก่อนนะครับแล้วก็มันจะ สามารถ ซื้อน่าจะเป็นออฟนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับว่า ตรง summon summon ตอนนี้ตัวใหม่มายัง อ๋อโอเคตอนนี้ยังไม่มานะและเคลผมนี่น่าจะได้น่าจะเป็นจากตู้นะน่าจะเป็นจากแคปซูลนะ ตอนนี้ผมยังไม่มี โอเคก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกันเป็น6ดาวนะก็น่าจะอยู่ในตู้แซดนี่แหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หลายๆตัวนะครับถูก add เข้ามาที่ผมพูดไปนะครับใน โลกที่2ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมีอีกอันหนึ่งลืมบอกโอเคตอนนี้ผมว่าผมน่าจะ on ครบแล้วนะสำหรับตัว10 นาทีนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ว่าคุณจะ on หรือเล่นเกมนะครับแต่ว่า AFK ไม่ได้นะ AFK ใน Time Chamber ไม่ได้นะครับในห้อง AFK Gem Coin เนี่ยไม่ได้นะครับตัว Adventure ใหม่นะครับผมตัวของ Spirit Zone นะครับ น่าจะเป็นอ๋อนี่ Sibling Zone นะครับ Sibling Zone นะครับอันเนี้ย นะฮะก็เป็น category นี้นะครับใครที่เล่นผ่านนะก็จะได้ gem จะได้ตัว Stardust กันไปนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเก็บไปแล้วเปลี่ยนไอ้นี่ยังมาแล้วนี่ไง มาแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับไอตัวเรื่องนี้นะไอธาตุสักอย่างผมจำได้แล้ว นะครับมันไอ้นี่แหละ มันเปลี่ยน stat แล้วแปลว่าผมรีวิวได้แล้วนะสำหรับตัวละครนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของเบลคาเนลนะ เบลคาเนลผมเปลี่ยนหรือยังน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคน่าจะรีวิวได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูรีวิวกันในวันนี้นะครับน่าจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับใครอยากเห็นตัวอะไรก่อนก็คอมเมนต์กันทีนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับโค้ดนะครับโค้ดนี้ครับ New Update นะครับ 7,500 gem นะครับแล้วก็200 Stardust นะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับเวล40 ขึ้นไป on serve 10 นาทีใครไม่ได้ได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันทีนะครับแล้วก็ใครที่สุ่มอะไรกันไปนะครับสำหรับ Stardust เนี่ยใช้อันนี้ไปนะครับแบบปุ้งเดียวได้เลยเม็ดเดียวได้เลยก็คอมเมนต์ทีนะครับห้ามโม้นะครับอย่าโม้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับวิดีโอนี้แล้วก็หวังว่าตัวละครที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้จะมีตัวละคร OP OP ให้ติดตามกันด้วยนะครับโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีกับ All Star ครับ